สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับ มาพบกับผมแสบคนนครอีกเช่นเคยนะครับ แสบคนนครก็จะมีพระเครื่องเครื่องรางของขลังมาให้ชมกันเกือบทุกๆวันนะครับ วันนี้เรามีเครื่องรางของขลังอยู่หนึ่งรายการครับเพื่อนๆครับ ก่อนที่จะมาชมเครื่องรางของขลังนะครับ มาทราบช่องทางติดต่อแสบคนนครก่อนนะครับ แสบคนนครติดต่อได้ทั้งหมด 3 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกติดต่อผ่านไลน์นะครับ เพื่อนๆสามารถสแกน QR Code ผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางที่ 2 ติดต่อโทรศัพท์มือถือ 0846969398 ช่องทางที่ 3 ติดต่อผ่าน Facebook Facebook ชื่อแสบคนนครครับ วันนี้เรามีเครื่องรางของขลังอยู่หนึ่งรายการนะครับ นะฮะก็จะเป็นเข็มขัดกระดูกช้างหลวงพ่อเอื้อนนะครับ วัดวังแดงใต้นะครับ จังหวัดอยุธยาเพื่อนๆครับ เข็มขัดชุดนี้นะครับ สร้างไม่เยอะสร้างจำนวนน้อยนะครับ ที่ผมทราบข้อมูลมาเนี่ยสร้างเพียง 150 เส้นเท่านั้นเองนะครับ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ใกล้หลวงพ่อนะครับ ถึงจะได้นะครับเพื่อนๆครับ เป็นกระดูกช้างนะครับเพื่อนๆครับนี่ฮะความยาวนะครับ ความยาวอยู่ที่ผมวัดได้นะครับ อยู่ที่46 นิ้วนะครับ 46 นิ้วครับเพื่อนๆครับนี่ฮะเพื่อนๆครับ ใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ คงรู้ดีนะครับ นี่ฮะเป็นกระดูกช้างนะครับเพื่อนๆครับการันตีความแท้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ สวยครับเพื่อนๆครับ สวยนะครับ ค่อยๆดูนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ส่องรายละเอียดให้นะครับนี่ฮะสร้างจำนวนน้อยด้วยนะครับ เพื่อนๆสร้างจำนวนน้อยด้วยนะครับนี่การันตีความแท้ด้วยนะครับ เป็นกระดูกช้างนะครับ ของหลวงพ่อเอื้อนนะครับ วัดวังแดงใต้นะครับเพื่อนๆครับ ขนาดอยู่ที่46 นิ้วนะครับ เพื่อนๆนะที่ผมวัดได้นะครับ 46 นิ้วนะครับนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทักทายแสบคนนครมาได้นะครับ วันนี้แสบคนนครก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้สวัสดีครับ